ไอ้นั่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพอพอ
ครับสวัสดีครับผม Num Excavator โอ้
อ่ะ
ดูครับไม่ได้ไปไหนครับเราอยู่นี่แหละครับนี่ โอ้ฝั่งโน้นคนมาทำอะไรครับเยอะแยะครับ น่าจะมาให้กำลังใจครับ โอ้น่าจะคันนี้ทำงานหนักสุดแล้วนี่ เนาะ ทำงานไม่ได้หยุดได้หย่อนเลยครับ เพราะว่าอยู่ลึกครับขึ้นไม่ได้ครับนี่
ปั้นไปแตกปั้นแตกตายดูปั้นไม่อยู่ อะไรไม่ใหญ่มาถึงฟ้าที่โท
เออ
มาทีนี้แต่ว่าเขาต้องแชร์ว่า
โอ้
โอ
ย
้
สมมติใส่มาไหนมา
โอ้
ไม่เห็นเลยนะว่าจะคุยตัวนี้ไง
ขนาดอยู่บ้านนี่เพิ่งมาเห็นบ่
เอาไปสมมติใส่เนี่ย แต่ไม่ได้หนีต้องการตัว อ๋อเนี่ยแทนใช่ไหม
รอมันติดให้ดูดิยายมันไม่ติดสักที <laughs> แต่ว่าคนขับนี่ใจถึงมากครับนี่ รอรุ้นให้จมก็ไม่จมสักทีครับนี่ จมไม่ได้ครับจมแล้วจะไม่เสร็จครับนี่เดี๋ยวฝนก็จะมาอีกแล้วปลายเดือน เขาบอกว่าปลายเดือนฝนจะมาอีกครับนี่ น่าจะเสร็จก่อน โอ้ใจถึงครับเหนียว รับหน้าที่ กั้นคันดินกั้นน้ำข้างล่างครับนี่ ดูครับนี่กั้นไปไหลออกไปครับนี่พังแล้ว <laughs> กั้นฝั่งหนึ่งครับฝั่งหนึ่งไหลแล้วครับนี่ ดินยังไม่พอครับนี่ ทรายด้วยครับนี่ โอ้มาไกลนะมาจากไหนนะ อันนี้
ดอกเทียน
โอ้
แต่บริษัทเขาก็อยู่แถวอีสานนี่
เหรอ
อะไรนะกู๊ดบิลดิ้ง บริษัทเขาอยู่ที่อีสานเนี่ย เขาไปได้งาน เขาก็มีทั่วประเทศเลยเนี่ยเขารับงานทั่วหมดเลย
งานด่วนเนาะ
ครับอันนี้กำลังติดฉุกเฉิน
งานเร่งด่วน มีเครื่องจักรเท่าไหร่ เอามาให้หมดครับนี่ พรุ่งนี้มาอีกครับนี่ พรุ่งนี้น่าจะเยอะกว่านี้เครื่องจักร
จังหวัดฉะเชิงเทรา
โอ้ทางตะวันออก
จังหวัด
อะไรพี่ โอ้230แรงครับนี่
สามตัวมันเลย
ไม่ใช่ SANY นะครับเจ้า XCMG ดีเนาะข้างล่างถ้าเป็นข้างล่างน่วมนี่ไม่ได้เนาะ ข้างล่างมันแข็ง
เป็นดินไงนะดูมันเป็นทรายสีแบบนั้นทราย
อ๋อ
ทรายมันจะดำลงไปเรื่อยดำแบบนั้น
อ๋อ ทรายด้วยมีเม็ดลูกรังด้วย
ตัว แน่นปึ๊กเลย
โอ้ฝั่งนู้นหยุดทำการก่อน ต้องหยุดทำการก่อนฝั่งนู้น กำลังได้ที่โดนเบรกซะแล้ว ดู SANY ไปก่อนครับเนี่ย โอ้น้ำไหลออกมาแล้วครับ นาข้าว
ตก วันแต่งตัวไม่เรียบร้อยเข้าเลย
นาข้าวไม่เหลือแล้ว เหลือแต่ก้อนหิน ตายเลยทีนี้เนาะน่าจะทำนาไม่ได้เนาะปีหน้าเนาะ
เขาต้องเก็บคืนได้หน้าแรง
เนาะ
ใช่ครับ
โอ้ ตรงนี้ไม่ต่ำกว่า50 ไร่ครับนี่ที่เสียหายนี่ มีแต่ก้อนหินก้นอ่างครับ ก่อนจะแตกมีต้นไม้อยู่แถวนี้ ดูในภาพก่อนจะแตกมีต้นไม้แถวนี้แหละ
ไม่รู้มีไหม มีไหม
มีต้นไม้มี
โอ้ นู่นบอกไปกองอยู่นู่น
อะไรไปกองนู่นเลย
เนาะ
โอ้ทางรัฐน่าจะเสีย ค่าใช้จ่ายชดเชยให้อยู่เนาะ ได้แล้วเนาะ ข้าวกำลังงามเลยนี่ เรียบร้อยเลยมีแต่หินครับนี่
ทรายทับ
มีแต่หินกับทรายครับนี่
ทรายทับ
บรรยากาศหน้างานห้วยเชียงคำครับนี่ เดินไปเดินมาครับ เดินติดข้างหน้าข้างหลังก็รั่วครับ เนาะ
10 นิ้วทิ้งหมด
ใกล้ๆครับเจ้า SANY ครับนี่ โอ้ใจถึงครับลงเล่นก้นบ่อแล้วครับนี่ น้ำแทบไม่เหลือครับนี่ เอาจิ้มครับนี่ ฝั่งนู้นน่าจะเจ้านายครับน่าจะเป็นเจ้านายมาตรวจงานครับผม เบรกไว้ก่อนครับ SANY SY215C ACE ครับนี่ จัดเลยพี่น้อง เร่งมือสุดๆครับนี่ อ่างเก็บน้ำห้วยเชียงคำครับอำเภอบรบือครับจังหวัดมหาสารคามครับนี่ ที่เป็นข่าวโด่งดังครับนี่ ดูครับน้ำแทบไม่เหลือครับนี่ ปึ๊บ หน้าที่ กั้นน้ำครับ น่าจะเสี่ยงที่สุดนะครับนี่ในบรรดาเครื่องจักรครับคันนี้ ลงไปก้นบ่อครับนี่ ตอนขึ้นจะขึ้นทางไหนนะลูกพี่นี่ น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามนะครับ YouTube Num Excavator ครับหรือว่าสามารถรับชมได้ทางเพจ Num Excavator ครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ